เป็นอีกหนึ่งครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคุณกวินนะครับดูวานและคุณปุ้มปุ้ยนะล่าสุดเลย สาวปุ้มปุ้ยก็ได้คลอดลูกชายแล้ว เป็นคนแรกเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับตั้งชื่อด้วย เขาบอกว่าชื่อของเธอนี่เก๋ไก๋มากสำหรับน้องคนนี้ ชื่อว่าไซอันบลูสกายดูวานนะครับท่ามกลางความปลาบปลื้มและยินดีของเหล่าเพื่อนๆและแฟนคลับ โดยงานนี้ครับหนุ่มกวินนะครับแล้วก็ปุ้มปุ้ยเนี่ยได้มีการแชร์ภาพก่อนที่จะเข้าห้องคลอด ในขณะที่สาวปุ้มปุ้ยเองก็มีอาการเจ็บปวดใกล้คลอด ก่อนที่ภาพต่อไปเนี่ยจะเผยให้เห็นถึงคลิปจากอินสตาแกรมของทั้งคู่นะครับแล้วก็ของทางด้านผู้จัดการที่มีการเผยภาพขณะที่เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวหลังจากที่คลอดนะครับ โดยสาวปุ้มปุ้ยเนี่ยกำลังนอนกอดลูกชายเอาไว้ในอ้อมกอด แล้วก็มีหนุ่มกวินเนี่ยผู้เป็นสามีเนี่ยยืนอยู่เคียงข้างไม่ห่างเลย เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักแล้วก็อบอุ่นไม่น้อย และงานนี้ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะว่าเมื่อไหร่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเนี่ยจะมีการยลโฉมหน้าตาอันน่ารักของลูกชายเนี่ยอย่างชัดๆเลยก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าน้องไซอันบลูเนี่ยจะหน้าตาเป็นอย่างไรอ่ะแม่ปิดท้ายเนาะ